เกาะข่าวเด่น เปิดประเด็นดัง
สวัสดีค่ะคุณอลงกรณ์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเยาวลักษณ์คุณจิติมาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะคุณอลงกรณ์คะวันนี้ประชุมวิปสปชใช่ไหมคะได้ข้อสรุปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นการประชุมร่วมนะครับ
ค่ะ
ระหว่างคณะกรรมการกิจการสภาสปช
ค่ะ
กับประธานคณะกรรมาธิการทั้ง 18 คณะนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
โดยที่มีการพิจารณาในหลายเรื่องนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของการประชุมสปชวันที่ 15 16 17
อืม
ค่ะ
เพื่อพิจารณาข้อเสนอ
ค่ะ
ความเห็นที่จะส่งไปให้กับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญครับ
อืมค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งนะคะวันนี้ที่ประชุมกันก็คือเหมือนกับแจกแจงรายละเอียดใช่ไหมคะคุณอลงกรณ์ว่าวันประชุมนี้จะต้องแบ่งเวลากันยังไงใครอภิปรายบ้างใช่ไหมคะ
เป็นการกำหนดแนวทางในการ ประชุมเพื่อให้เกิดความราบรื่นแล้วก็ได้
ค่ะ
เนื้อหา เนื่องจากว่า มีการนำเสนอจากคณะกรรมาธิการทั้ง 18 คณะทั้งหมด 246 ประเด็น
อืมค่ะ
ค่ะ
เพื่อส่งให้กับกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะ เชิญ ทางคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมานั่งรับฟังตลอดทั้ง
ค่ะ
3 วันนะครับ
อืมค่ะ
อืม
โดยที่ได้มีการกำหนดเวลาไว้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 29 ชั่วโมง
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ประธานคณะกรรมาธิการ ทั้ง 18 คณะ มีเวลาทั้งชี้แจงแถลงแล้วก็ตอบเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
30 นาที ที่เหลือก็จะเป็น
ค่ะ
สมาชิกที่ได้สงวนความเห็นและแสดงความจำนง
ค่ะ
ที่จะอภิปรายนะครับ
ค่ะ
ท่านหนึ่งไม่เกิน2ด้าน
อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการประชุมในแต่ละ วันแต่ละคณะแล้วเนี่ย ท้ายสุดเนี่ย ก็จะมีเวลาให้คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
ประมาณสัก 30 นาทีในแต่ละวันนะครับ
อืม
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ
สำหรับการเรียงลำดับ คณะกรรมาธิการที่จะนำเสนอ ก็จะมีการ กำหนดไว้วันแรกคือวันจันทร์เนี่ย7 คณะ
ค่ะ
ค่ะ
วันที่2 7 คณะวันสุดท้าย 4 คณะ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งเมื่อสักครู่คุณอลงกรณ์เองก็บอกว่านะคะมีทั้งหมด 246 ประเด็นที่เราจะต้องส่งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อไปร่างรัฐธรรมนูญกันต่อไปนะคะคือ 246 ประเด็นนี่คือมาจาก 18 คณะกรรมาธิการใช่ไหมคะในเบื้องต้น
246 ประเด็นนะฮะที่เป็น
อ๋อ 46ค่ะขออภัย
246ครับครับ
อืมค่ะ
ค่ะ นะคะก็คือมาจากทั้ง 18 คณะนี้เลยใช่ไหมคะที่จะต้องหยิบยกเข้าสู่การประชุมทั้ง
ใช่ครับ
3 วันก็คือ 15 16 17
ครับโดยที่ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนความแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีมติความเห็นส่งข้อเสนอแนะไปให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยที่กำหนดไว้แล้วว่าวันที่ 18 เนี่ยก็อาจจะมีการเพิ่มเติมในส่วนคำอภิปรายนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่จะต้องส่งประกอบไปกับชุดความเห็นนี้ แล้วก็วันที่
ค่ะ
19 เนี่ยครับจะเป็นวันส่งมอบอย่างเป็นทางการ โดยท่านประธาน
ค่ะ
ศาสตราจารย์ดร.เทียนฉาย กรนันท์นะครับ
ค่ะ
ก็จะ
อืม
ส่งมอบ ให้กับท่านบวรศักดิ์ อุวรโณนะครับประธานกรรมาธิการยกร่างในช่วงบ่ายของวันที่
ค่ะ
19 ครับ
อืมค่ะ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะแถลงสรุปประเด็นที่ เป็นข้อสรุปสุดท้าย นะครับในการ
ค่ะ
ส่งมอบในเรื่องของประเด็นและข้อเสนอแนะให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคือสรุปง่ายๆก็คือวันที่ 19 ธันวาคมในช่วงบ่ายนะคะข้อมูลทั้งหมดที่มีการตกผลึกนะคะประชุมมาได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะถึงมือกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่งมอบเป็นทางการครับ
ค่ะนะคะและจะมีการแถลงนะคะให้ประชาชนหรือว่าสื่อมวลชนได้ติดตามไหมคะคุณอลงกรณ์ค่ะ
หลังจากทำพิธีส่งมอบแล้วเนี่ยนะครับท่านประธานและก็ประธานคณะกรรมการทั้ง
ค่ะ
18 คณะ ก็จะแถลงเป็นทางการเช่นกันและเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ซักถามนะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
นะคะแล้วในเรื่องของนะคะจำนวนผู้อภิปรายนะคะวันนี้ได้มีการพูดคุยกันหรือเปล่าคะคุณอลงกรณ์
จำนวนผู้อภิปรายยังไม่ทราบจนกว่า สมาชิกสปช.ที่ ได้แสดงความจำนง ตั้งแต่วันนี้จนถึง 9:30 น.ของวันจันทร์นะครับ
อ๋อค่ะ
อืม
เพราะเราจะประมวลได้ว่าสมาชิกได้แสดงความจำนงทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมาหารโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
15 ชั่วโมงหรือกว่านั้นเล็กน้อยเนี่ยที่เป็นเวลาอภิปรายของสมาชิก
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะเอาจำนวน สมาชิกไปหารก็จะได้ออกมาว่าท่านหนึ่งเนี่ยจะอภิปรายได้กี่นาที
อืม
อืม
ระยะเวลาเท่าไหร่ต่อท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ที่แน่ๆกำหนดตายตัวแล้วว่าหนึ่งท่านเนี่ยต้องอภิปรายไม่เกิน2ด้าน
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นะคะ ระยะเวลานะคะอันนี้ต้องขออนุญาตสอบถามนะคะถ้า3วันนะคะการอภิปรายไม่เพียงพอนี้จะมีการเผื่อนะคะขยายวันประชุมได้ไหมคะคุณอลงกรณ์คะ
คงไม่มีขยายนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
กำหนดการทุกอย่างลงตัวหมดแล้วแล้วก็3วันเนี่ยเพียงพอขณะเดียวกันเรา
อืมค่ะ
ได้เตรียมเวลาเผื่อเอาไว้
ค่ะ
คือภายใต้กรอบเวลาเบื้องต้นเนี่ย แต่ละวันจะมีการประชุมเวลา 9.30 น.และจะเสร็จสิ้นเวลา
ค่ะ
19.30 น.
อืมค่ะ
ในทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีเผื่อเหลือเผื่อขาดไปแล้วครับยังมีเวลา
อ๋อค่ะ
แม้แต่วันสุดท้ายถ้าต้องถึง 5 ทุ่ม
อืม
ก็เปิดโอกาสเต็มที่อยู่แล้วครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งอาจจะต้องถามเป็นความรู้นะคะคุณอลงกรณ์หลังจากมีการส่งมอบนะคะแนวทางในเบื้องต้นให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้วหลังจากนั้นนะคะในส่วนของนะคะสมาชิกสปช.ทั้ง18คณะนี้จะนะคะดำเนินการทำงานอย่างอื่นอย่างไรต่อไปอีกคะคุณอลงกรณ์
อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากครับ
ค่ะ
ผมย้อนมานิดหนึ่งว่าที่เล่าให้ฟังว่าวันที่
ค่ะ
19 ธันวาคมนั้นเนี่ยเป็นวันส่งมอบ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความเห็นในกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับเราใช้ชื่อว่า
อืม
ก้าวแรก 60 วัน
ค่ะ
อืมค่ะ
สู่ก้าวสำคัญปฏิรูปประเทศไทย
อืม
อืมค่ะ
นั่นหมายความว่า ภารกิจเร่งด่วนของเรานะนับแต่การประชุมครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ
มีเวลาแค่ 60 วัน
ค่ะ
อืมค่ะ
ที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้องส่งความเห็นให้กรรมการยกร่างไม่อย่างนั้นเนี่ยกรรมการยกร่างจะเริ่ม
ค่ะ
นับหนึ่งการยกร่างไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเราทำได้ตามกำหนดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ดังนั้นคำถามที่ถามว่าแล้วจะทำอะไรต่อไปนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
จะมีอยู่3เรื่องสำคัญ
อืมค่ะ
นะครับเรื่องแรกก็คือปฏิรูปทันที
อืมค่ะ
ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเฝ้ารอความหวังว่าอยากเห็นเร็วๆเหลือเกิน
อืม
อา
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับการประชุมแม่น้ำห้าสายนะครับที่เป็นการประชุมร่วมระหว่างคณะมนตรีคสช.สภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติและก็การยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ได้ย้ำว่าเรามีภารกิจร่วมกัน ของแม่น้ำห้าสายนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือ สภาปฏิรูปแห่งชาตินั้นเนี่ย1ปฏิรูปทันที
อืมค่ะ
2ปฏิรูปภายใน1ปี
ค่ะ
3ปฏิรูปแบบยั่งยืนก็คือเรื่องของการจัดทำพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศหรือว่าแผนแม่บทปฏิรูป
อืม
อืม
ประเทศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยใน18คณะกรรมาธิการ และอีก5กรรมาธิการวิสามัญ
ค่ะ
เราความจริงก็ทำงานคู่ขนานมากับเรื่องของการประชุมสรุปความเห็นเสนอกรรมการยกร่างนะครับก็คือ
ค่ะ
การดำเนินใน3แนวทางดังกล่าว
อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย ตั้งแต่เพลินเมื่อสักครู่ที่ให้ท่านโฆษกลงมาแถลงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เสร็จสิ้นผมก็เข้าใจว่าหมดวาระและเพลินท่านประธานเนี่ย ได้เพิ่มเติมวาระสุดท้ายไปก็เลยขอเพิ่มเติมจากที่ท่านโฆษกวันชัยนะครับ
ค่ะ
อ่าค่ะ
สอนสิริได้แถลงก็คือว่า
ค่ะ
ค่ะ
ต่อแต่นี้ไปเนี่ย จะประชุมสปช.ทุกวันจันทร์
ค่ะ อืม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ยาวไปเลยนะครับ
อืมค่ะ
หนึ่งก็คือเพื่อที่จะพิจารณาการปฏิรูปเร็วที่เราว่า quick win นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพวกเราได้ทำการบ้าน มาในช่วงที่ทำเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างคู่ขนานนะครับ
ค่ะ
การปฏิรูปเร็วก็คือ ข้อเสนอเพื่อให้ คณะรัฐมนตรีดำเนินการทันที
อืมค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่หลังจากวันที่ 15 ถึง 17 เมื่อเสร็จภารกิจรัฐธรรมนูญในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีการประชุม พิจารณา โครงการปฏิรูปเร็วนะครับ
ค่ะ
ทุกสัปดาห์และจะมีการส่งให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยทุกสัปดาห์เช่นกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยผมฝากทางด้าน FM 101 ไปด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เห็นว่าอะไรที่เป็นปัญหาของประเทศและเห็นว่า สามารถที่จะแก้ไขได้โดยเร็วอยากให้แก้ไขโดยเร็วเนี่ยส่งมาเลย
อืมค่ะ
ไม่ต้องรอ1ปีไม่ต้องรออีกปีกว่า2ปี
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยเรารอไม่ได้แล้วนะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยส่งเข้ามาเนี่ย เรามีศูนย์รับฟังความคิดเห็นหรือตู้ปน999นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เลข4ตัว
อืม
1743นะครับหรือ
ค่ะ
อืมค่ะ
ว่าเบอร์โทรศัพท์ของศูนย์ call center เราเนี่ย 022441881 นะครับ
อืมค่ะ
หรือจะมาทาง Facebook ทาง LINE มีหมดนะครับ
ค่ะ
เสนอมาเลยที่เห็นว่าอะไรเนี่ย
อืมค่ะ
มันควรจะต้องแก้ไข
มันควรที่จะแก้ไขอืมค่ะ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่งมาเลยเพื่อที่จะเข้ากระบวนการในการพิจารณา การปฏิรูปเร็วของเรานะครับ
อืมค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ยแต่ละคณะกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการได้รับมอบหมาย
ค่ะ
ให้ศึกษาวิเคราะห์ต่อยอดที่จะ เสนอ ปฏิรูปภายใน1 ปีคืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวบทกฎหมายนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เกี่ยวข้องคือเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเวลา
ค่ะ
ยากกว่าการใช้อำนาจทางการบริหารของรัฐบาล
อืม
นะฮะหรือว่าทางคสช.เนี่ย
อืม
ก็ให้เสนอมาเราก็เตรียมตรงนี้ไว้ด้วยนะครับและสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย ในขณะที่ทำสองเรื่องแรกเนี่ยเราได้มีการวางโครงสร้างแผนแม่บทพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศครับ
ค่ะ
อันนี้ที่จะเป็นปฏิรูปแบบยั่งยืนที่บอกว่าเป็นการออกแบบประเทศไทยเนี่ยในยุคของการปฏิรูป
อืมค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
อืมนะคะนั่นคือการทำงานของนะคะสปชในระยะเวลานะคะก็อยู่ในช่วงประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งตามรถแมพที่ได้วางเอาไว้ตั้งแต่เริ่มมีสปชเลยใช่ไหมคะคุณอลงกรณ์
ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็
อืม
มุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทนะครับความจริงก็สวกันซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืมค่ะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ก็ประชุมกันไม่ได้หยุดนะทุกวันแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มี
อืม
expertise นะฮะความชำนาญการมา
ค่ะ
ทั้งในส่วน ภาครัฐภาคเอกชนภาคราชการภาคประชาสังคม ภาควิชาการมาครบถ้วนนะฮะในองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่นับกอไก่หรือนับหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เป็นการต่อยอดทั้งสิ้นเป็นการสังเคราะห์แนวทางแก้ปัญหา นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราช่วยกันแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยและสื่อมวลชนช่วยกันนำเสนอประเด็น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็นำเสนอมาเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
นำเสนอมาเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้จะทำให้การเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
อืมค่ะก็เป็นความคาดหวังนะคะอีกหนึ่งความคาดหวังของประชาชนนะคะเพื่อไม่ให้กลับไปซ้ำรอยและเกิดการปฏิรูปอย่างแท้จริงค่ะสุดท้ายแล้วอยากมีอะไรฝากไปถึงประชาชนที่ติดตามนะคะในเรื่องของการเดินหน้าปฏิรูปบ้างคะคุณอลงกรณ์คะ
อืม นะ
ก้าวแรกที่สำคัญก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้ติดตาม ชมการ ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติที่มีการประชุมตั้งแต่
ค่ะ
9.30 น.นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วัน จันทร์อังคารพุธนะครับ
ค่ะ
ส่วนนี้จะได้รับทราบถึงข้อเสนอแนะที่เรามีต่อการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นข้อเสนอใหม่
อืค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อวิพากษ์วิจารณ์บ้างแต่ว่าสิ่งที่แฝงไว้อยู่ในนั้นก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงต้องการที่เห็นสิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ขอให้ติดตามแล้วก็มีส่วนร่วมในการเสนอความเห็นด้วยนะครับฟังแล้วก็อย่าอยู่เฉย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
<laughs> ค่ะคุณอลงกรณ์
ๆเห็นว่าแผ่นดินนี้เป็นเจ้าของร่วมกันทุกคนเป็นหุ้นส่วนประเทศนี้นะครับก็ขอได้โปรดติดตามทางช่อง
อาค่ะ ค่ะ
11 นะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็วิทยุและทีวีรัฐสภาครับ
ค่ะเอาละค่ะ
นะคะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะอาจจะต้องรบกวนคุณอลงกรณ์มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณนะคะท่านที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณอลงกรณ์คะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณเยาวรักษ์คุณจิติมาและท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณอลงกรณ์พลบุตรค่ะสปชนะคะในฐานะเลขานุการวิปสปชชั่วคราวค่ะ
ค่ะ
เกาะข่าวเด่น เปิดประเด็นดัง